ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคนในโลกออนไลน์นั้นทำผ้าเหลืองของพระเขื่อนหรือว่าเขื่อนภัทรดนัยนั้นร้อนเลยก็ว่าได้ครับหลังจากมีการตั้งคำถามครับว่าพระเขื่อนนั้นเหมาะที่จะบวชเข้าศึกษาพระธรรมในพระพุทธศาสนาจริงหรือโดยโยงดราม่าเรื่องบัณเฑาะก์นั่นเองครับซึ่งประเด็นนี้เองครับทำให้หลายคนนั้นถกเถียงกันสนั่นโลกออนไลน์เลยทีเดียวฮะมีทั้งสองมุมมองครับที่บอกว่าจะร้องให้สอบวินัยพระอุปัชฌาย์และมองว่าสามารถบวชได้นั่นเองครับและในประเด็นนี้ครับทีมข่าวคมบันเทิงของเรานะฮะก็ได้รับความกรุณาเมตตาจากพระสงฆ์ผู้ใหญ่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับประเด็นดราม่าบัณเฑาะก์ซึ่งพระคุณเจ้านั้นนะครับได้อธิบายแบบกระชับครับว่าคำว่าบัณเฑาะก์นั้นหรือว่าบุรุษลักเพศหมายถึงคนที่มีเพศบกพร่องซึ่งคนเพศบกพร่องนั้นในที่นี้หมายถึงคนที่มีความเบี่ยงเบนโดยกำเนิดคือเขามีใจเป็นหญิงจนไม่สามารถข่มความเป็นหญิงได้เลยหรือคนที่แปลงเพศหรือมีหน้าอกเหมือนสตรีแล้วเท่านั้นซึ่งเทียบกับขันทีในยุคก่อนนั่นเองรวมถึงคนที่มีเพศสองอย่างในคนเดียวแต่ถ้าหากว่าบุคคลที่ต้องการบวชนั้นเป็นบุรุษเพศสมบูรณ์หรือว่าบ่งบอกว่าเป็นบุรุษก็สามารถบวชได้ไม่ได้เกิดปัญหาแต่อย่างใดโดยหากย้อนกลับไปครับประเด็นดังกล่าวนั้นอดีตผู้ครองตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ปี 2009 อย่างอดีตพระแจ๊สสรวีก็เคยสละแล้วซึ่งกิเลสและเข้าศึกษาพระธรรมอยู่นานหลายปีก่อนที่จะสึกออกมาใช้ชีวิตทางโลกสำหรับพระเขื่อนนั้นนะครับได้เข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่ายในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2566 ที่ผ่านมานี้เองครับเพื่อทดแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าฐานะสัมปันโนทางทีมข่าวคมบันเทิงของเราขอร่วมอนุโมทนาบุญอีกครั้งครับ